สวัสดีจ้า ครัวบ้านๆ กับน้อง Olive มื้อนี้นะคะ มาเฮ็ดแนวกินแลงกับพี่น้องค่ะ หาเรตริงค่ะ มื้อนี้ก็ได้ปลาซิวปลามัดมานะคะ มาหมกแบบยั่วๆ เพราะว่าแดดดีเนี่ย เวลาอยู่ที่ลอสแอนเจลิสนี่ก็คุณบ้าแดดดีนี่ก็คือให้กินตลอดนะคะ หมกปลาซิวเอ้านี่ค่ะ แดดดีก็คือจะให้กินตลอด เพราะว่าปกติก็จะทานเป็นแบบเบรกฟาสต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ หมกปลาซิวใส่เกลือ ใส่ผงชูรส ผักอีตู่นะคะ อะไรแบบเนี้ย แล้วก็ตำบักหุ่งก็คือปรุงเครื่องแล้วนะคะ ผงชูรส น้ำตาลนะคะ น้ำมะนาวนะคะ แล้วก็ปลาแดกตอนนะคะ แดดดีก็คือจะให้กินแบบนี้ตลอดนะคะ เพราะว่าที่บ้านจะแบบไม่ค่อยกินแบบอาหารแบบอย่างอื่น จะแบบกินแบบนี้ตลอด เพราะว่าแดดดีเป็นคนที่แบบไม่อยากให้ลูกหนูลำบาก <laughs> นะคะ ตำบักหุ่งเหลืองของเฮาก็เสร็จเรียบร้อยดีแล้วนะคะ ต่อไปมาทำแจ่วค่ะ แจ่วส้มมีพริกจี่ มีหอมจี่นี่ค่ะ มีหอมจี่แล้วก็ตำให้แหลก แล้วก็อันควัดโคกนะคะ แล้วก็ขลน แล้วก็ใส่ผงชูรสนะคะ ใส่ผงชูรสแล้วก็ใส่มะนาวเปียงหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่ตอนปลาแดก แล้วก็ขลนนี่เข้ากันเลยนะคะ นี่แจ่วส้มของเฮาก็สิแล้วดีนะคะ เห็นบ่จ้า หมกปลาซิวเอ้าของเฮานี่ค่ะ ก็ <laughs> งัวน้อยฮ้องแล้วหนึ่งนะคะ หมกปลาซิวเอ้าของเราก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ตำบักหุ่งเหลืองสตอนปลาแดกนะคะ แซ่บๆ ยั่วๆ นะคะ ทุกอย่างเป็นซิกเนเจอร์วอล์กนะคะ ปกติแดดดีก็ให้กินแบบนี้ตลอดนะคะ อยู่แบบลอสแอนเจลิสก็ไม่เคยลำบาก <laughs> เอาละ เขาสิขิงนะคะ <laughs> เขาจะขิงเรานะคะ มาจ้า มากินนำกันเด้อ FC อยู่ทางไกลทางไกล เมืองนอกเมืองนา ต่างประเทศ หรือว่าอยู่แดนไกลแดนไกล กรุงเทพฯ กรุงไทย ผู้ใดที่คึดฮอดบ้าน เห็นหมกปลาซิวเอ้านะคะ ควันอายทวดๆ ออกนะคะ แล้วคิดถึงบ้านนะคะ มานะคะ กินนำกันนะคะ Eating Rice นะคะ <laughs> กินข้าวแลง ข้าวแลงพี่น้องค่ะ <laughs> Eating Rice พะนะ มากินข้าวแลงนำกันจ้า ผู้ใดน้ำลายเหื่อยก็นั่งรถมากินเลยนะจ้า อยู่สกลนะคะ หมกปลาซิวเอ้า ตำบักหุ่งเหลืองนะคะ ส้มปลาตอน จ้ำปลาแดกแซ่บๆ ยั่วๆ นะคะ บอกเลย คนประมาณ 100 ล้านคนนี่จะต้องน้ำลายเหื่อย <laughs> โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมาก กินหมากแตงไปหนึ่ง ขอตัวไปกินก่อนนะคะ ผู้ใดมักคลิปนี้ฝากกดไลค์นะคะ ฝากกดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องนำ อยากให้น้องเฮ็ดคลิปแบบใดให้เบิ่งนะคะ กะคอมเมนต์มาได้เลย สำหรับคลิปนี้ไปก่อน บ๊ายบาย จุ๊บๆ มั่ว